กระแสตอบรับดี อินสารินกับบทบาทคิรี ในละครฟากฟ้าคีรีดาว อินสาริน รับบทคิรี ชายหนุ่มที่มีฐานะยากจน กตัญญู สู้ชีวิตทุกวิถีทางเพื่อความอยู่รอด เบื้องหลังการสวมบทบาทคิรี นอกจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ผู้จัดและผู้กำกับอาตู่นพพลให้ความสำคัญ คือสีผิวของตัวละคร ที่จะต้องมีผิวคมเข้ม เพื่อให้สมบทบาทชายหนุ่มสู้ชีวิต ก่อนการถ่ายทำทีมงานจึงต้องเปลี่ยนสีผิวอิน จากหนุ่มผิวขาวผ่องเป็นหนุ่มมาดเข้ม
เกิดมาเป็นคนขาวมันลำบากเนาะ ขาวใช่ไหมคน ทาทั้งตัว เป็นคนที่คนเขาอิจฉากันทั้งวงการนะครับคนนี้ตากแดดเท่าไหร่ก็ไม่ดำ
โดยเรื่องนี้อินสารินได้พิสูจน์ฝีมือการแสดงครบรส ทั้งโรแมนติก บูแอคชั่น ดราม่า พร้อมประชันบทบาทกับนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ นกสินใจ นกฉัตรชัย จอนนี่แอนโฟเน่ ปินเกตมณี ติดตามเรื่องราวความรักความเสียสละที่ต้องแลกมาด้วยน้ำตา ในละครฟากฟ้าคีรีดาว ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 3 กด 33
ค่ะเรื่องนี้ท้าทายหนักหนาแค่ไหนนะคะสำหรับอินสารินค่ะผู้รับบทคิรินะคะคิรีนะคะในฟากฟ้าคีรีดาวตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอิน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่แหม่มสวัสดีพี่ฝนครับ
ค่ะ
ค่ะฟากฟ้าคีรีดาวนี่ก็ให้ชมกันมา3 EP แล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกสนานครับยิ่งคอยดู Twitter ดูเทรนด์เหมือนกันครับ ก็คนจะสงสารตัวละครคีรีเยอะครับ
อืม
เออค่ะ
ดีเลยเนาะช่วงนี้อยู่บ้านจะได้ดูละครกันนะคะอินอยู่บ้านทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ทำทุกอย่างเลยครับ อินก็น่าจะเหมือนทุกคนนะครับ เริ่มจากการดูหนังดูซีรีส์แล้วก็ช่วงนี้จะอินกับการทำขนมหวานด้วยครับ
อืม
เหมือนบทบาทคิรีเลยนะคะ
ใช่ใช่คิรีเป็นเชฟด้วยฮะตัวจริงก็จะมีทำแบบทำขนม แล้วก็ทำขนมจากเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย นี่ในภาพที่เราขึ้นมานี่ดูดีมากเลยนะคะทำอะไรคะ
ค่ะ
เป็นภาพที่เลือกไปแล้วครับ <laughs> ทำเป็นชีสเค้กครับผมเองก็มีเป็นมะยงชิดบ้างเป็น
โอ้
ม่วงบ้างครับผมใช่
ดูดีมาก
ค่ะดูดีแต่ว่ารสชาติไม่แน่ใจส่งมาให้เราทานบ้างนะคะ
ยินดีครับ เดี๋ยวเราจะทำการขายด้วยครับ
อ๋อนี่เดี๋ยวนะเขาให้เราฟรีหรือขาย
ๆเขาให้เรากินฟรีก่อนแล้วเขาขาย
ไม่เดี๋ยวเราส่งไปให้ฟรีเดี๋ยวส่งให้ฟรีแล้วเราก็ขายต่อ
อ๋อจะเปิดออเดอร์เนาะ
ใช่ครับใช่
เออดี
เดี๋ยวก็รอติดตามกันว่าจะช่องทางไหนยังไงนะคะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะพูดถึงบทบาทของคีรีในฟากฟ้าคีรีดาวหน่อยค่ะท้าทายอินมากๆยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับอินท้าทายในเรื่องของตัวละครครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างกลมครับกลมในที่นี้หมายความว่าเริ่มต้นเนี่ย3 EP แรกคนดูจะเห็นแล้วว่ามันเป็นตัวละครที่น่าสงสารเป็นตัวละครที่ถูกกระทำเยอะแต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้ครับจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวละครมันเริ่มมีการกระทำคนอื่นกลับแล้วเหมือนกันมันก็ไม่ได้ว่าจะยอมอย่างเดียวเหมือนกันมันก็เป็นความยากของตัวละครเหมือนกัน
ค่ะ เห็นเมื่อกี้ใน
อืม
VTR ของเราอินต้องทาตัวดำด้วยในช่วงแรกๆใช่ไหมคะมันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ใช่ครับ ก็จริงๆผิวดำหลายคนคิดว่าแบบเฮ้ยเกิดมาแบบฐานะยากจนหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับมันเป็นเพราะว่าคีรีเนี่ยเคยไปบวชอยู่ที่หิมาลัยครับซึ่ง
อืม
ทางกองละครเขาทำการบ้านมาแล้วว่าหิมาลัยเนี่ยมันเป็นภูเขาสูงและอยู่ใกล้แดดมากก็เลยจะดำง่ายอย่างนี้
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะงั้นพอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยก็ค่อยๆขาวใช่ไหมคะอยู่ร้านอาหารด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็จะมีแบบเริ่มให้ขาวขึ้นแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวตอนรวยก็จะแบบขาวจั๊วเลยครับ
นี่อ๋อแสดงว่าจะได้ถอดเสื้อต่อยมวยอีกเหรอคะ
มีเรื่อยๆเลยครับเรื่องนี้
<laughs> อู้ท้าทายได้ทำหลายอย่างมากเนาะ
เออ
ใช่ครับใช่
ค่ะ
แล้วก็
พูดถึงการ แสดงกับดารารุ่นใหญ่หน่อยนะฮะรวมไปถึงกับผู้กำกับพี่ตู่ด้วยนะฮะ
ครับผม ครับก็ สำหรับอินว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับคืออินจะอยู่กับพี่นกสินใจเยอะที่สุดเลยครับเพราะว่าเป็นแม่ลูกกันก็ทุกครั้งที่เข้าซีนก็จะเป็นอะไรที่อินคิดว่าง่ายมากๆด้วยซ้ำเพราะว่าเราได้เล่นกับรุ่นใหญ่ที่เขาพลังเกินร้อยอยู่แล้วอย่างเงี้ยเวลาเราเข้าซีนเราก็ไม่ต้องทำเราก็แค่ทำการบ้านของเราให้พร้อมแล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติแบบนี้นะครับแล้วก็อาตูใช่ไหม
ค่ะ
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 อาตูก็ตอนแรกก็คิดว่าน่ากลัวครับด้วย character ของอาตูจะดูแบบว่าเป็นคนแบบดุอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยคือเป็นคนที่ถ้าเราตั้งใจทำงานก็คือแบบว่าสนุกสนานกันในกองมากครับ
อ๋อถ้าเราตั้งใจทำงานนะถ้าเราไม่ตั้งใจเจอดุแน่
ใช่ใช่มัน อินก็จะโดนดุบ้างเหมือนกัน
ค่ะเห็นอาตู่โพสต์ไอจีถึงอินด้วยบอกว่าตอนแรกคิดว่าจะไหวไหมเจออากาศหนาว-5
ครับ
องศาต่อยมวยถูกกระทืบถูกยิง
ผม
เออ
แต่สุดท้ายอาตู่บอกว่าแต่ก็รอดนะ
เออ
ได้อ่านอันนี้หรือยังคะ
อันนี้ยังไม่เห็นนะฮะยังไม่เห็นอันนี้ครับ
นี่อาตู่เพิ่งลงเมื่อวานนี่เราเลยเอามาให้อินดู
เออ
อ๋อล่า
เลย
เลย
อ้าว ค่ะค่ะ
ครับก็ต้องรอดแหละครับ
<laughs> รอด
ก็สมบุกสมบันครับแต่ว่าก็รอดมาได้ครับ
ไม่ยอมละ
ใช่ครับก็เริ่มไม่ยอมนะครับก็แบบว่าเริ่มสู้คนขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย
แล้วเรื่องความรักล่ะคะ
ความรักก็ดีครับจริงๆ part นี้เป็น part ที่คีรีกับดานิกาดูแล้วจะลงเอยด้วยดีด้วยซ้ำครับอาทิตย์นี้เนี่ย4 5 6ครับผมเป็นความรักที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่หลายคนเขาไม่ค่อยจิ้นดานิกากับตัวคิรีนะสิเขาไปจิ้น
ค่ะ
ครับ
คิรีกับสันทรากาศนะสิอย่างฉากอุ้มกันเนี่ยนะ
อ๋อเขา ไปดูฉากอุ้มใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับเราก็จะเมาส์สังคลากาศครับว่าในเรื่องก็คืออุ้มได้เท่มากครับตัวจริงก็คืออุ้มไม่ขึ้น
อ่า เอาเป็นยังไงในแต่ว่าในภาพนี่คือดูดีเท่มากชวนจิ้นมากนะ
ใช่ใช่ใช่เท่เท่ครับเขามีความเท่อยู่แต่ว่าตัวจริงก็คือตลกมากครับเพราะว่าอุ้มปุ๊บแล้วก็ลงไปนอนกับพื้นสองคนเลย
ทำไมอินตัวหนักหรือว่ายังไงคะ
จะว่าที่เราก็ได้ครับ
อินตัวหนักหรือว่าพลไม่แข็งแรง
ไม่แข็งแรง
เป็นที่เราตัวหนักดีกว่าครับ
ค่ะคืนนี้ก็ติดตามชมกันนะคะเดี๋ยวเบรกหน้าค่ะอิน ยังคงติดตามดูรายการของเราอยู่นะเพราะว่าเราเนี่ยจะสัมภาษณ์น้ำหวานนะคะ
ครับ ครับผมฝากแซวเรื่องขนมหวานนะฮะเมื่อวานเขาบอกเขาเหนื่อยมากเขาไม่ได้นั่งพักเลยครับ
ไม่รู้เขาจะเมาอะไรอินบ้าง
อ๋อนี่ก็ติดตามเขาอยู่เหมือนกันว่าเขาขายขนมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะขอบคุณอินมากนะคะรักษาสุขภาพ
ขอบคุณอินมากค่ะ
ครับขอบคุณมากนะ
นะคะ
รักษาสุขภาพนะคะ
ครับสวัสดีครับเช่นกันนะครับ
ค่ะ